ตอนนี้พลโทภราดรพัฒนถาบุตรอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับพลโทภราดรครับเสแมวครับ
สวัสดีค่ะเสแมวค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณกวางคุณพระและท่านผู้ชมผู้ฟังที่บ้านทุกท่านครับผมครับ
ค่ะย้ำคุณผู้ชมอีกทีนะคะเสแมวดำรงตำแหน่งมาทั้งอดีตเลขาสมช.แล้วก็อดีตหัวหน้าคณะพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะทีนี้เริ่มต้นอยากให้เราได้รู้จักแล้วก็เข้าใจกับตำแหน่งนี้มากขึ้นค่ะเสแมวคะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะว่าตำแหน่งหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอำนาจหน้าที่ยังไงบ้างคะท่านคะ
อำนาจหน้าที่จริงๆแล้วนะครับในนัยยะเลยครับมันคือตัวแทนของปีกฝ่ายรัฐบาลนะครับ ที่ไปคุยกับฝ่ายผู้เห็นต่างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเนี่ยแหละครับคือสาระสำคัญเลยคือเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนของทางฝ่ายรัฐบาลไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปพูดคุยกับผู้เห็นต่างของจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีทางฝ่ายมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกที่จะได้ให้พบปะในการพูดคุยกันนะครับเพื่อจะอะไรครับคลี่คลายแก้ไขสถานการณ์การก่อเหตุความรุนแรงและความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันหัวหน้าคณะตัวนี้จากความเป็นมาของผมและต่อเนื่องมาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าครับมี impact สูงในการที่จะเป็นกุญแจนะครับนำไปสู่ประตูของสันติภาพ
อืม
อืม
เพราะว่า มันเกิดขึ้นจากนโยบาย ความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลโดยสภาโดยรัฐสภานะครับผ่านกระบวนการนโยบายเนี้ยผ่านกระบวนการทั้งหมดนะครับจากรัฐบาลสภาความมั่นคงเข้าสู่สภาเห็นชอบร่วมกันเป็นนโยบายเร่งด่วนในตอนยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็นำ
อืม ค่ะ
ครับ
มาสู่การปฏิบัติจนมีการพัฒนาการมาถึงจนปัจจุบันครับผมครับ
ครับก่อนที่เราจะไปเจาะนะครับในตำแหน่งล่าสุดของตัวคุณฉัตรชัยขออนุญาตถามย้อนกลับไปตอนสมัยท่านพลโทภราดรดำรงตำแหน่งนี้ทั้งเลขาสมช.ทั้งหัวหน้าคณะพูดคุยณตอนนั้นเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าได้มีการดำเนินการพูดคุยกับฝากฝั่งกลุ่มผู้เห็นต่างกับภาครัฐเนี่ยกี่ครั้งและมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีณช่วงเวลานั้นอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับครั้งแรกเลยครับที่เราเปิดการพูดคุยครั้งแรกแน่นอนครับสาเหตุที่ต้องเป็นตัวผมเพราะว่าจากนโยบายของรัฐชัดสภาความมั่นคงเป็นผู้รับผิดชอบสิ่งที่สำคัญที่สุดมันต้องมีคุยกันทั้ง3ฝ่าย
อืม
คือฝ่ายไทยฝ่ายผู้เห็นต่างแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลมาเลเซียว่าเอ๊ะหัวหน้าคณะเนี่ยทำยังไงจะให้เกิดการยอมรับในการที่จะสานสัมพันธ์พูดคุยกันต่อไปได้
อืม
ก็มาตกผลึกที่ว่า
ครับ
ในฐานะสมช.รับผิดชอบนโยบายงั้นท่านเลขาธิการก็โอเคถือเป็นหน่วยงานพลเรือนก็เป็นหัวหน้ารับผิดชอบและตรงในคุณลักษณะของหลักสากลเวลาพูดคุยกันเนี่ยเขาต้อง
ครับ
ค่ะ
พยายามใช้พลเรือนเป็นเจ้าภาพนะครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาและก็สู่การพูดคุยส่วนฝ่ายทางนู้นเนี่ย
อ๋อ
BRN ก็เป็นท่านทัศน์ตอยิบซึ่งก็เป็นทีมหัวหน้าทางฝ่ายการเมืองในการนำทิศทางของพวกเขาก็เป็นตัวแทนแล้วก็เข้ามาคุยกัน
อืม อืม ครับ
แต่ตรงนั้นแหละครับมันเป็นบรรยากาศเริ่มต้นแล้วทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องไปคุยกับ
อืม
BRN
อืม
ทั้งที่กลุ่มที่เห็นต่างเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกิน 4-5 กลุ่ม
มีตั้งหลายกลุ่ม
ปูโร 3-4 กลุ่มนะครับ
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ยทำไมยังไม่ใช่แต่ตรงนี้ผมยืนยันครับ
อืม
แล้วคนก็จะเรียกถกแถลงกันว่าเอ๊ะมันตัวจริงตัวปลอมใช่หรือไม่ใช่นะครับ
อืมอืม
แต่ความชัดเจนที่มันเกิดเป็น BRN เนี่ยเพราะมันมีการตกผลึกร่วมกันของฝ่ายข่าวกรองนะครับทั้งฝ่ายไทยฝ่ายมาเลเซียและฝ่ายกระบวนการเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มที่มีอิทธิพลเพราะว่าเขามีกองกำลังปฏิบัติการนอกนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีโอเคครับมีเรียกความคิดมีอุดมการณ์แต่กำลังปฏิบัติการเนี่ยไม่มี
อืม
แต่ BRN มีที่ทำให้เกิดความไม่เรียบร้อยในพื้นที่ก็เพราะกองกำลังนั่นแหละครับก็เลยต้องตกผลึกว่า
คือ BRN ใหญ่สุดนะตอนนั้นอย่างนี้เหรอครับท่าน
ถูกต้องครับถูกต้องเลยงั้นในชั้นนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่าคุยกับเขาก่อนเพราะเขามีกองกำลัง
อ๋อ ครับ
แล้วจากนั้นถ้าตรงนี้มันตกผลึกไอ้ส่วนที่เป็นทางเชิงอุดมการณ์ความคิดเนี่ยมันตามกันมาได้นะ
อืม
อืม
ครับตอนนี้ก็เลยคุยกันไปพอคุยกันไปที่จริงพอเปลี่ยนแปลงรัฐบาลก็เหมือนคิดว่าจะไม่ใช่นะครับก็ไปเกิดกลุ่มอื่นเนี่ยเข้ามาคุยผสมกันใหม่ปรับการที่จะคุย BRN โดยตรงก็มีกลุ่มอื่นเข้ามาคุยร่วมอีก แต่สุดท้ายนะครับก็วนกลับมาตอนปลายรัฐบาลประยุทธ์ก็บอกว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่แล้วตัวจริงเนี่ยคือ
ครับ
BRN เพราะเขามีกองกำลังจริงก็เลยกลับมาคุยกันใหม่นะตอนนี้แหละครับก็เป็นจุดที่จะต้องมีการสานต่อต่อไปครับผมครับ
ครับ ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือกลุ่ม
ฮะตอน
BRN
ครับฮะตอนสมัยเสแมวนี่คุยแค่หนึ่งครั้ง
คุย3 ครั้งครับแต่ว่าจริงๆ
สามครั้ง
อ๋อ
แล้วเนี่ยในการเปิดเป็นทางการมันเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่การทำงานที่อยู่เขาเรียกว่าใต้โต๊ะและมีการที่จะต้องพูดคุยกันและคณะชุดเล็กๆต่างๆเนี่ยจะต้องมีการคุยกันต่อเนื่องตลอด
ครับ อ๋อคุยทางลับ อืม
ค่ะ
ส่วนที่จะหยิบยกประเด็นที่มาสื่อบนเวทีก็เป็นกิจลักษณะไปแต่
อืม ครับ
ค่ะ
การพูดคุยในวงย่อยต่างๆนะครับกับสานสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีต่อเนื่องมาตลอดครับผมครับ
อืมครับ
ค่ะทีนี้เสแมวคะเรื่องของการแต่งตั้งหัวหน้าทีมคนใหม่ที่เสแมวบอกว่าโอ้โหก็ถือว่าเป็นกุญแจครั้งสำคัญเลยนะคะพอมีการแต่งตั้งรอบนี้เป็นพลเรือนครั้งแรกแล้วก็เป็นลูกหม้อของสมชด้วยจะสร้างความเปลี่ยนแปลงรอบนี้ยังไงบ้างคะเสแมวคะ
อันเนี้ยมันเป็นการ อะไรฮะสานต่อที่ดีมากเพราะจริงๆเนี่ยมัน
อืม
อืม
เริ่มเป็นพลเรือนตอนที่ผมอยู่แล้วถึงแม้จะมีชั้นยศแต่ในสถานะของผมเป็นข้าราชการพลเรือน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่พอมันเปลี่ยนเข้ามาเป็นรัฐบาล สืบทอดอำนาจเนี่ยครับมันก็เลยกลายเป็นฝ่ายทหารเข้ามาอันนี้เราต้องเข้าใจในหลักสากลเลยครับฝ่ายทหารคือฝ่ายคือกองกำลังนั่นแหละครับ
อืม
ฉะนั้นไอ้ฝ่ายเห็นต่างเนี่ยพอกองกำลังเนี่ยมาคุยกันเป็นฝ่ายนักรบมาคุยกันเนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นปัญหาความที่ยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อืม อ
มันจึงเป็นหลักื
อืม
ม
สากลของที่ว่า
อืม
ต้องเอาฝ่ายพลเรือนมานำณตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นคุณฉัตรชัยนะครับซึ่งก็กลับมาสู่พลเรือนอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาการเป็นการสานต่อเชิงบวกที่ดีเพราะหนึ่งจะได้รับการยอมรับจากในประเทศสิ่งที่สำคัญ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่สุดครับจากเพื่อนบ้านและก็เป็นที่รับผิดชอบตามสากลเลยครับที่องค์กรอิสลามโลกเขาก็จะอย่างเงี้ยใช้ได้มันน่าจะมีพัฒนาการเป็นบวกที่ดี
ครับ
อืม
ครับ
ครับผมครับ
คือมันดูซอฟต์กว่าถ้าเป็นพลเรือน มันดูน่าพูดคุยมากกว่าแบบนี้เหรอครับ
อันนี้มันเป็นตามหลักการเลยใช่ครับ
อืมฮะ
มันจะต้องมาตรงนั้นเพราะว่าทางทหารเนี่ยจริงๆคนเจรจาก็เจรจาไปฝ่ายการเมืองฝ่ายนำส่วนฝ่ายที่ปฏิบัติการทางยุทธวิธีก็ต้องว่าไปถ้าเทียบเคียงเหมือนสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับคนคุยจะเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายทางทหารเขาปฏิบัติการไปแต่สุดท้ายยุติที่ให้หยุดยิงมันก็จะมาจากฝ่ายนำทางการเมืองแล้วก็มาฝ่ายปฏิบัติก็จะเดินตามฝ่ายการเมืองครับผมครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้น ทีมเจรจาอะไรทุกอย่างไม่ควรเป็นทหารควรเป็นฝ่ายการเมืองควรเป็นพลเรือนมันจะทำให้ภาพออกมาดูดีกว่าการพูดคุยจะมีโอกาสบรรลุมากกว่านี่เป็นแนวทางสากลของโลก
อันในเป็น ใช่ครับ แนวทางสากลส่วนรวมส่วนทหารเนี่ยเขาจะเป็นมาฝ่ายสนับสนุน
อ๋อ ครับ
นะครับเช่นตอนนี้ฝ่ายเลขาคณะพูดคุยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตรงนั้นแหละครับเพื่อไปรับทราบแล้วก็ส่งสัญญาณในเรื่องความปลอดภัยในพื้นที่
ครับ
สิ่งสำคัญมากนะครับบรรยากาศการพูดคุยเนี่ยจะเดินไปได้หรือเดินไปไม่ได้ดีๆเนี่ยครับยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในพื้นที่
ฮะ
แล้ว
ครับ
ครับ
จำเป็นไหมคะว่าหัวหน้าทีมในการพูดคุยค่ะต้องพ่วงตำแหน่งเลขาสมชไปด้วย2ตำแห่น่งเลยจะมีผลแตกต่างกันยังไงคะเสแมวคะ
อืม ใช หลายคนบอกคุณฉัตรชัยต้องมาแล้วแบบเนี้ยเออ
เพราะเลขาสมชยังตั้งไม่ได้เลยนะ
คือณ
<laughs> เออ
ตอนเริ่มต้นมันต้องเป็นแบบผมแน่นอนเพราะนโยบายมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเริ่มต้นและเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันแต่
ครับ ครับ อืม
การสานต่อมาเนี่ยเนื่องจากสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมันเป็นฝ่ายเลขาของคณะพูดคุยอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ตอนนั้นพอผมเป็นทั้งเลขาเป็นหัวหน้าหน่วยงานด้วยเป็นหัวหน้าคณะพูดคุยด้วยการสนับสนุนอะไรมันก็เหมือนรวดเร็วนะครับเพราะเราเป็นหัวหน้าส่วนราชการอยู่แล้วด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับแต่ต่อมาแล้วเนี่ย ความจำเป็นถึงว่าจะต้องเป็นเลขาสมชด้วยมั้ยผมยืนยันครับเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เพราะว่ามันเป็นความชัดเจนของนโยบายและก็สมชถือว่าเป็นหน่วยงานฝ่ายเลขาถ้ารัฐบาลมอบใครเป็นหัวหน้าคณะแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นฝ่ายเลขาที่ต้องไปขับเคลื่อนให้เต็มที่ตามนโยบายของรัฐบาลฉะนั้นตรงนี้พอหลังจากผมมาเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าหน่วยงานที่เป็นฝ่ายเลขาเนี่ยเป็นหน่วยงานเดิมก็สานต่อได้อย่างราบรื่นครับผมครับ
อืม ครับ ครับงั้นถามส่วนตัวนะส่วนตัวทางพลโทภราดรมองว่าที่มีชื่อของคุณฉัตรชัยขึ้นมาเป็นหัวหน้าชุดหัวหน้าคณะพูดคุยเจรจาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเหนือความคาดหมายไหมครับและตัวท่านคือตัวคุณฉัตรชัยมีโอกาสไหมที่จะกลายเป็นเลขาสมชคนต่อไปครับ
คือผมว่าการแต่งตั้งฉัตรชัยเนี่ยมีความเหมาะอยู่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าฉัตรชัยเนี่ยอยู่ในทีมคณะทำงานการพูดคุยมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเป็นในคณะผมนั้นยังไม่ถึงระดับหัวหน้าสำนักแต่หลังจากผมมาเนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการสำนักที่รับผิดชอบจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตั้งแต่ยุคเสแมวเลยไหมครับ อืม อืม
แล้วก็เข้าไปสารงานในเป็นคณะทำงานนี้ต่อเนื่อง
ครับ
ตรงเนี้ยมันดีอยู่อย่างว่าฉัตรชัยมีความรู้ความเข้าใจสถานการณ์ต่อเนื่องและอีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากเป็นคนที่อยู่ในคณะกระบวนการเดิมอยู่แล้วความคุ้นเคยนะ
ครับ
ที่มันมีกันมาที่คุยกันมาเนี่ยมันคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่แน่นอนครับในหลักการเมื่อรัฐบาลตั้งคุณฉัตรชัย
อืม
ยกสถานะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพูดคุย เราก็ต้องดูต่อไปว่าทางฝ่ายผู้เห็นต่างกระบวนการ BAN เนี่ย จะมีการปรับเปลี่ยนคณะทำงานเขาหรือไม่และแน่นอนครับมันก็จะลามไปต่อถึงว่าผู้อำนวยความสะดวกที่ เอามาเลเซียเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการก็จะเปลี่ยนตัวผู้อำนวยการ เป็น
อืม
หรือไม่ฉะนั้นตรงเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยต้องมีจังหวะที่รอกันอยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยมันดีอยู่อย่างว่าที่คุณฉัตรชัยเนี่ยมีความคุ้นเคยกับงานนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อืม
เคยทำมาแล้วอืม
ฉะนั้นความไว้วางใจกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะสานต่อได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าถามต่อว่าเอ๊ะเรามีโอกาสจะขึ้นเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือไม่
ครับ อืม
นะครับผมก็ยืนยันว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาล
ครับ
เราคงจะตอบแทนไม่ได้แต่คุณลักษณะข้อหนึ่งของผู้ที่จะเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติครับผมยืนยันครับต้องได้รับความไว้วางใจจากนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อืม
อันตรงนี้สำคัญมากครับต้องได้รับความไว้วางใจเพราะนโยบายความมั่นคงนั้นมันมีทั้งเป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ฉะนั้นข้อหนึ่งคุณลักษณะต้องได้รับความไว้วางใจจากนายกและคณะรัฐมนตรีก่อนแน่เพราะตอนอนุมัติจะเป็นคณะรัฐมนตรีสองก็ไหลมาที่ความรู้ความสามารถประสบการณ์ขีดความสามารถในการประสานบูรณาการความร่วมมือในมิติประชาคมความมั่นคงทั้งหลายได้อย่างลงตัวเพื่อเป็นฝ่ายอำนวยการทางฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยขับเคลื่อนด้านนโยบายความมั่นคงให้กับรัฐบาล
อืม ครับ
ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูต่อไปแต่พอดีจากกระแสข่าวที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันเลยทำให้ประชาชนก็ค่อนข้างสับสน
ใช่
ข้าราชการในสมช.สับสนเพราะว่าเอ๊ะมันมีข่าวว่าจะมี บุคคลภายนอกเอ๊ะเข้ามาหรือไม่อะไรยังไงตรงเนี้ยอันเนี้ยผมก็ถือว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบและก็ดุลพินิจของ
ท่านนายก
รัฐบาลนะครับเพราะว่ายืนยันครับว่าเลขาธิการสภาความมั่นคงมิจำเป็นจะต้องไต่เต้ามาจากตรงนั้นเพราะว่าในมิติความมั่นคงเนี้ยหน่วยงานเนี้ยมันถูกออกแบบมาว่าจะต้องใช้บุคลากรจาก
ครับ
บูรณาการจากเขาเรียกประชาคมความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารเข้ามาเป็นเลขาธิการได้ฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ถ้าคุณฉัตรชัยจะได้เป็นนะก็จะต้องไปผ่านสภาความมั่นคงก่อนนะให้พิจารณาสามารถเสนอแนะพิจารณาได้ว่ามาเทียบเคียงใครจะเหมาะสมอาจจะมาจากหน่วยนอกตำรวจทหารพลเรือนได้เท่านั้นครับแล้วพอเคาะเสร็จนายกตัดสินใจก็หยิบสู่เข้าสู่คณะรัฐมนตรีฉะนั้น
หลายภาคส่วน ครับ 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 อืม
ค่ะ
ตรงนี้ขอให้มีความเข้าใจว่าหน่วยงานนี้มันเป็นเรื่องของประชาคมความมั่นคงแล้วก็สอดรับกับนโยบายรัฐบาลสอดรับกับสถานการณ์ความมั่นคงขณะนั้นว่าจำเป็นต้องใช้ทหารจำเป็นต้องใช้ตำรวจจำเป็นต้องใช้พลเรือนคำว่าพลเรือนอาจจะมาจากสมช.เองสำนักข่าวกรองกระทรวงต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยอะไรต่างๆที่เป็นหน่วยงานความมั่นคงก็ย่อมได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยคิดว่าแต่ถ้าถามว่าคุณฉัตรชัยมีคุณลักษณะสมบัติที่จะเป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติได้ไหมยืนยันครับเป็นได้แน่นอนนะครับแต่ตอนนี้
ค่ะ
สุดท้ายก็คือการตกลงใจของท่านนายกซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าท่านมีตัวเลือกหรือไม่อย่างไรก็ครับ
ครับ
ตำแหน่งเลขาสมชเพราะฉะนั้น2ข้อเรื่องแรกก็คือว่าต้องได้รับความไว้วางใจจากนายกก่อนแล้ว 2ก็คือต้องมีความรู้ความสามารถด้วยแต่ทีนี้เว้นว่างมานานแล้วนะคะประมาณ2เดือนกว่าๆระยะเวลา
อืม
timing ที่ยังไม่ได้ตำแหน่งเนี้ยค่ะเลขาสมชจะส่งผลเสียอะไรบ้างหรือเปล่าคะเสแมวคะ
อันนี้ส่งผลเห็นชัดเจนเลยครับเพราะว่าในมิติงานความมั่นคงเนี่ยที่ท่านนายกจะต้องเป็นหัว หัวเรืออยู่เนี่ยฮะไม่ว่าจะด้านทำงานข่าวกรองนะครับสำนักข่าวกรองสภาความมั่นคงกอรมสอบตศูนย์รักษาผลประโยชน์ทางทะเลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนายกจะเป็นประธานอยู่หมด ฉะนั้นตรงเนี้ย ตัวที่เป็นแม่บ้าน ในการเสนอแนะอำนวยการยุทธและบูรณาการที่ท่านนายกเนี่ยคือสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติฉะนั้นเนี่ยพอถ้าเราไม่มีตัวหัวหน้า ส่วนราชการหลักเนี่ยเรามีรองซึ่งรักษาราชการมีอำนาจเต็มเหมือนเลขาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อืม
ครับ
แต่แน่นอนครับความขลังมันสู้เป็นตัวจริงไม่ได้
อืม
นะครับฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นแม่บ้านให้ท่านนายกเลยสำคัญมากและขณะเดียวกันถ้าท่านนายก
อืม
แบ่งเบาในเรื่องงานความรับผิดชอบโดยให้มีรองนายกความมั่นคงมาตรงนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นหน่วยงานดำเนินการหลักให้กับรองนายกความมั่นคงซึ่งที่ผ่านมานายกก็มักจะมีรองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วสมชเนี่ยนะครับจะเป็นมือเป็นไม้ฝ่ายบูรณาการเสนอแนะทางนโยบายกลั่นกรองทุกอย่างเพื่อให้มันจุดความลงตัวเพราะว่า แบบที่ผมเรียนนะฮะประชาคมข่าวกรองประชาคมความมั่นคงเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์กันหมดนะครับด้านข่าวกรองสำนักข่าวกรองเป็นเฮดก็จริงแต่นโยบายที่จะเขาเรียกว่าเข็มทิศให้ไปในด้านข่าวกรองอย่างไรเนี่ยสภาความมั่นคงเป็นผู้รับผิดชอบและหน่วยปฏิบัติก็ชัดเจนครับไม่ว่าจะ
ครับ ครับ
ค่ะ
กองทัพไม่ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกอรมนและอื่นๆแน่นอนครับสำนักงานความมั่นคงเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชี้ทิศทางแล้วก็ยุทธศาสตร์มาตรการเพื่อให้เขาไปดำเนินการบรรลุตามนโยบายความมั่นคงของรัฐบาลครับผมครับ
ฮะ ครับ ครับโอ้โห
สมชคือเข็มทิศ
โหเมื่อมันสำคัญขนาดนี้และรักษาการเนี่ยมันขลังมันทรงพลังไม่เท่ากับตัวจริงเสแมวมองว่าภายในปีนี้ท่านนายกควรจะแต่งตั้งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติตัวจริงให้แล้วเสร็จไหมครับ
ในการชี้ทิศทางได้
จริงๆไม่ใช่ภายในปีนี้แหละครับภายในวันสองวันนี้ก็ต้องที่จริงภายในวันนี้ด้วยซ้ำเลยครับ
อ๋อ ต้องมีแล้วใช่ไหม
โอ
นะครับ
้
ค่ะ
เพราะจริงๆเนี่ยมันถือว่า
ครับ
ล่วงเลยเวลามานานแล้วครับเพราะจริงๆเนี่ยมันรู้สัญญาณอยู่แล้วว่าจะมีการเกษียณอายุราชการ
อืม ครับ
ฉะนั้นการวางคนแล้วเราก็เห็นเนี่ยสำนักข่าวกรองก็วางคนไปแล้ว
อืม
นะครับอื่นๆก็วางคนไปแล้วในส่วนกระทรวงกลาโหมส่งนายทหารอดีตนายทหารเข้ามาเสริมทีมทางฝ่ายการเมืองอะไรก็ดำเนินการไปหมดแล้วแต่ไม่ว่าจะไปเสริมทีมยังไงครับแต่ตัวแม่บ้านที่จะเป็นคนช่วยบูรณาการเนี่ยมันไม่มี
ครับ
หรือมีมันไม่ขลังพอเนี่ยในที่สุดไอ้ที่มีอยู่ทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่เกิด
อืม
impact นะครับไม่เกิดการบูรณาการที่เข้มข้น
อืม
ตรงนี้ครับฉะนั้นมีความจำเป็นครับผมก็ยืนยันครับ
ซึ่งขั้นตอนคือ
ครับว่าเลยครับเชิญเลยครับ
ใช่ไหมคะนายกเซ็นแต่งตั้งเองได้เลยใช่ไหมคะเลขาสมช
นายกจะต้องนำเสนอหรือสมาชิกสภาความมั่นคงเนี่ยเอาไปเข้าสภาความมั่นคงก่อนนะครับ
ครม
อ๋อ
เพื่อมี
อ๋อ
สภาความมั่นคง
ข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนแต่อำนาจอยู่ที่ท่านนายกนะครับ
อ
ครับ
ก็ตรงเนี้ยรัฐสภาความมั่นคงก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอใครมาเทียบเคียงอะไรก็ได้ก็จะตกผลึกในสภาความมั่นคงก่อนพอ
ืม อ๋อก็คล้ายๆ
ครับ
ตกผลึกปั้ง
กตล
อืม
ครับว่าเป็นมิสเตอร์เอตกผลึกเป็นมิสเตอร์เอ
ที่เสนอผบ อ่า ค่ะ
ท่านนายกก็จะมิสเตอร์เอเนี่ยเข้าครม.
อ
ครับ
และจากนั้นก็จบท่านนายกก็อนุมัติที่จริงครม.ก็ในปัจจุบันเนี้ยค่อนข้างจะมอบอำนาจในการแต่งตั้ง
ืม
ครับ
ข้าราชการสูงสุดให้กับท่านนายกอยู่แล้วก็เหมือนรับทราบก็
ครับ ถ้าท่านนายกจะเอาครม.ก็คงไม่เซโนหรอกอืม
จากนั้นก็หลายโปรเจกต์ไป ตรงนั้นแหละครับ
ถ้าอย่างนั้น
ครับ
ตอนนี้ติดปัญหาอะไรคะเสแมวคะถึงยังแต่งตั้งไม่ได้อะคะ
ต้อง อันนี้ผมคิดว่าเราก็ต้องไปกราบเรียนท่านนายกนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีสองท่าน
ค่ะ
ครับ
เป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยนะครับ
อืม
ครับ
แต่ผมยืนยันนะครับตัวเลขามันคือตัวบุคคลที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะต้องได้รับความไว้วางใจแบบนั้นก็อยู่ในว่า
อืม
ครับ
ท่านสูงสุดกับท่านนายกครับเพราะผมที่ผมเรียนครับเพราะนโยบาย
ฮะ
ค่ะ
ความมั่นคงเนี่ยมันมีทั้งสีขาวสีเทาสีดำนะครับเป็นทั้งลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรฉะนั้นเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจและแน่นอนครับมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศ
ครับ ฮะ ครับ
แน่นอนครับ
ค่ะ
ฮะ
มันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ทาง
ครับ
อะไรต่างประเทศฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับมีความสำคัญเพราะฝ่ายแม่บ้านตรงนี้ถ้าไม่คมชัดแล้วก็เสนออะไรไม่ทันการต่างๆเนี่ยโอ้มันเป็นภาระก็เดี๋ยวผมบอกภาระรัฐบาลที่เกิดขึ้นไม่ว่าสงครามอิสราเอลฮามาสไม่ว่าอะไรต่างๆที่จริงท่านมีเลขาสมชอยู่ด้วยนะครับโอ้จะแบ่งเบาสู่ราชการอื่นได้เยอะนะครับเพราะมันจะมีไอ้จุดไอ้
อืมฮะ
single command
ครับ
ที่สามารถจะประสานการปฏิบัติแล้วก็ชี้แจงต่อภาคพี่น้องประชาชนได้อย่างทันเวลาและก็ถูกต้องแล้วก็แม่นตรงครับ
ครับ ฮะขออีกนิดนึงครับวันนี้โปรดิวเซอร์ผมฝากมาถามว่าทำไมในคณะทำงานพูดคุยครั้งนี้ถึงไม่มีเลขาธิการสอบต.มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่าสมัยเสแมวมีเลขาธิการสอบต.อยู่ในทีมพูดคุยเจรจาด้วยไหมครับ
ครับได้ครับ อันนี้มีนะครับมีคนที่สองนะครับเป็นคณะพูดคุยมีครับ
อ๋อสรุปว่ามีใช่ไหมครับคนที่สองนี่เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
มีครับมีครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันหายจากสมัยของผมไปคือมันหายข่าวกรองกับสันติบาลไป
สันติบาล
ซึ่งสมัยนั้น
อ๋อ
สำนักข่าวกรอง
ยืนยันว่าจำเป็นต้องมีเพราะมันเป็นการกระบวนการเริ่มต้นที่จะต้องพิสูจน์ทราบความไว้เนื้อเชื่อใจแต่ปัจจุบันนี้พอมันตกผลึกความชัดเจนแล้วเนี่ยไอ้ทางหน่วยข่าวสันติบาลกับข่าวกรองจริงๆไม่ได้หายไปไหนครับถอยมาอยู่กองหลังเท่านั้นแหละครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
อ๋อก็
อ๋อ
ครับผมครับ
คือ
เพราะฉะนั้นก็ครบทุกภาคส่วนกระบวนการที่
อืม
ใช่ครับแล้วก็สาระเขาผู้แทนกตกระทรวงต่างประเทศต้องมีแน่นอนเพราะว่ามันสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็องค์กรมุสลิมโลกและผู้แทนยุติธรรมนี่ถือเป็นหัวใจเลยเพราะว่าแก่นของปัญหาจริงๆเนี่ยมันต้องจบลงด้วยที่ความเป็นธรรมความยุติธรรมครับ
เกี่ยวข้องกับ ครับ เพราะ ครับ อืม ครับ
แล้วพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะแก้ได้นะครับส่วน
เพราะฉะนั้น ชุดพูดคุยนี่ถือว่าครบถ้วนใช่ไหมครับ
ผู้แทนกรมนเนี่ย ใช่ครับผู้แทนกรมนเนี่ยเป็นตัวเข้ามาทำให้มีความปลอดภัย
ครับเชิญ ครับ อ๋อครับ
ในพื้นที่ในการพูดคุยแล้วก็แน่นอนครับ
ครับ อำนวยความปลอดภัย
ฝ่ายนู้นก็มีกองกำลังเราก็ต้องมีตัวแทนกองกำลังรับรู้ซึ่งกันและกันครับผมครับ
โอเคเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
แต่ความสัมฤทธิ์ผลเนี่ย ปัจจัยสำเร็จเนี่ยผมยืนยันครับมันเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลและก็การบริหารสภาวะแวดล้อมที่พูดคุยตรงนี้ครับที่รัฐบาลจะต้องรีบแก้นะครับเพราะว่าสภาวะแวดล้อมต่อการพูดคุยเนี่ยที่เหมาะสมที่สุดในทุกพื้นที่
ค่ะ
ต้องมีกฎหมายพิเศษที่จำกัดเสรีภาพน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย ฉะนั้นไอ้กฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรมีถ้ามีอย่างมากก็ควรจะเป็นแค่พรบความมั่นคงบางๆเพราะแน่นอนครับมันยังมีความไม่สงบอยู่ตรงนี้ครับรัฐบาลต้องไปรีบถกแถลงแล้วก็ขณะเดียวกันตรงนี้ผมยืนยันว่ารัฐบาลมีผู้นำการพูดคุยเป็นพลเรือนและในขณะเดียวกันมีอีกหมวกในรัฐสภาและคณะกรรมการสร้างสันติสุขแล้วก็จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรต่างๆซึ่งตอนนี้มันจะผนวกข้อมูลระหว่างฝ่ายสภารัฐสภาฝ่ายรัฐบาลตรงนี้จริงๆจะเกิด
ฉุกเฉินต้องยกเลิก ครับ ครับ
impact ในการขับเคลื่อนมากนะครับถ้าบูรณาการได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจะบูรณาการสองสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นที่สภาความมั่นคงอีกนั่นแหละครับ
อืม
ฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งเลขามาเป็นแม่บ้านให้ครับผม
ครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะเสแมวคะ
ครับ
การแต่งตั้งคุณฉัตรชัยขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมพูดคุยนะคะเสแมวบอกว่าเป็นเรื่องการสานต่อที่ดีมากใช่ไหมคะประเด็นเร่งด่วนที่สุดตอนนี้ที่ต้องรีบสานต่อเลยในการดับไฟใต้คือเรื่องอะไรคะ
ก็อันนี้แหละครับต้องให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการพูดคุยสันติภาพเพราะมันเป็นกุญแจที่จะไปสู่ความสงบ นะครับ
ครับ
ฉะนั้นบรรยากาศตรงนี้ฝ่ายสภาความมั่นคงก็จะต้องรีบเซตคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งในสภาทั้งคณะพูดคุยและอื่นๆแล้วก็ทำให้พื้นที่ปลอดภัยแน่นอนครับต้อง ให้กฎหมายที่จำกัดสิทธิเสรีภาพเนี่ยต้องเสนอแนะกับรัฐบาลว่าควรจะต้องลด ทอนอะไรลงไปยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้และแต่ขณะเดียวกันบ้านเราเนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายฉบับหนึ่งที่ว่า คุ้มครองคณะพูดคุยถ้าเป็นสากลก็จะมีกฎหมายตัวนี้ครับ
อ่า
เพราะว่าคณะพูดคุยบางครั้งต้องยอมรับครับบางทีผู้เห็นต่างเนี่ยเขาเกิดเป็นคนทำผิดกฎหมายฉะนั้นมันเข้ามาในประเทศไทยไม่ได้บางครั้งเราถึงต้องไปคุยที่มาเลเซียแต่สุดท้ายครับ
อืม ครับ
Impact ที่จะเกิดขึ้นทำไมต้องมีฝ่ายความมั่นคงเพราะว่าการพูดคุยเนี่ยประสิทธิผลสัมฤทธิ์ผลจะเกิดได้ดีนะครับ การปฏิบัติการทางฐานต้องได้เปรียบกันครับ พอได้เปรียบกันแล้วเนี่ยมันจะ ส่งสัญญาณในการที่ยินยอมที่จะมาพูดคุยกันครับ
ค่ะเสแมวขออีกนิดได้ไหมคะคือถ้า
ครับ
ได้ครับ
สมมติว่าในช่วงระหว่างนี้ถ้าเรามีเลขาสมช. ตั้งนานแล้วอะเรื่องของสงครามฮามาสอิสราเอลเนี่ยมันจะมี
อืม
การเปลี่ยนแปลงอะไรมากกว่านี้ไหม
มันจะมีข้อได้เปรียบอืม
มีข้อดีหรือผลดีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าเราไม่มีไง
แน่นอนครับมันจะเกิดความเชื่อมั่นเลยครับเพราะมันจะมี single command ซึ่งสามารถไปตั้งไม่จำเป็นต้องตั้งที่ทำเนียบไปตั้งที่กระทรวงต่างประเทศนั่นแหละครับแต่มันจะเกิดเอกภาพเลยฉะนั้นพี่น้องประชาชนสงสัยอะไรฝ่ายแรงงานฝ่ายต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงอะไรถามไป
ครับ
ก็มาที่นี่เลย
ที่จุดนั้นจุดเดียว และข้อมูลจะรู้ทันทีพร้อมกันหมดแล้วก็เจ้ากระทรวงเนี่ยก็อยู่ที่กระทรวงเพราะว่าแต่ละกระทรวงเขาจะมีศูนย์ปฏิบัติการอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะส่งเจ้าหน้าที่หลักเนี่ยเข้ามาอยู่ที่
อืม ครับ
single command ตรงนี้และตรงนี้จริงๆเนี่ยสภาความมั่นคงจะต้องเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ไปใช้สถานที่ให้กระทรวงต่างประเทศเขาเรียกการบริหารในภาวะวิกฤตเช่นถ้าเทียบเคียงเบาๆกับตอนที่เราแก้โควิดนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการแถลงทุก 10 โมงบ่าย 3 หรือว่าจังหวะที่มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นมาก็แถลงตรงนั้นประชาชนก็จะรู้ข่าวตรงกันไม่งั้นพวกน้องๆต้องวิ่งไปท่านรัฐมนตรีกลาโหมครับเอาท่านรัฐมนตรีแรงงานครับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศครับเอาท่านรัฐมนตรี
ค่ะ เหมือนศบคโควิดที่
อืม
นั่นแหละครับมันไปที่เดียวเนี่ยมันจบเลยและ
แถลง
ครับ
นายกจะสั่งอะไรรองนายกที่มากำกับก็ว่ากันไปสิ่งที่สำคัญที่สุดครับมันจะมีประชาคมข่าวกรองบวกกระทรวงต่างประเทศอยู่ด้วยกันแล้วก็ประสานข้อมูลทางข่าวกรองทางฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายพลเรือนของฝ่ายกับ
ค่ะ
ครับ
มิตรประเทศและขณะเดียวกันก็ ทางกระทรวงต่างประเทศก็เดินสายการทูตด้วย
ครับมีอะไรก็ไปที่จุดเดียว
ตรงนี้แหละครับสุดท้ายนั่นแหละครับแล้วมันก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่ามันเกิดความฉับพลัน
ครับ
ทันต่อสถานการณ์และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับพี่น้องประชาชนรู้สึกมีความมั่นใจ รัฐบาลนี้เข้าท่าเว้ย ฉันไม่ต้องลูกฉันอยู่ไหนเนี่ยไปถามกระทรวงอะไรเอ้าไปถามบางวันยอดไม่ตรงกันอีกกระทรวงแรงงานว่าไปอย่างกระทรวงต่างประเทศว่าไปอย่างกระทรวงกลาโหมว่าไปอย่างเอาเที่ยวบินจะไปขนเอาว่าไปอย่าง ตรงนี้ครับแต่ถ้ามันเกิด
ครับ
single command โดยมีสภาความมั่นคงซึ่งจะต้องเป็นฝ่ายเลขาในการบริหารสภาวะวิกฤตอยู่แล้วนะครับก็สามารถจะดำเนินการได้ทันทีครับผมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เข้าใจละถึงความสำคัญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายจะวันสองวันนี้เหมือนที่เสแมวบอกหรือว่าอาจจะเดือนหน้าก่อนหมดปีใหม่เราจะมีเลขาธิการสมช.ตัวจริงคนใหม่ล่าสุดหรือไม่เดี๋ยวรอติดตามแต่วันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะครับ
เห็นภาพจริง ขอบคุณนะคะเสแมวคะที่เข้าสายกับเราเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ